ตามไปแลปลา ไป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  ปลาเจอไปแลปลา
ไอ้ยุงกบอยู่ ยุงกบไปตัวเดียวนี่นอนมายืนร้องแม่ด้าแม่เดียว
ไม่เพื่อมาเป็นลูก แม่มัน
ลูกแม่มันว่าแม่มือกันไม่ก้าวก้าวมาไม่โตดเลยนี่
เอาเยอะละ
มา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  มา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 หลุดมันก็หลดลูกเฮ้ยไม่หรอกตั้งนานตั้งแล้วนี่ ฮ่าฮ่า ไอ้เบ้านี่มันว่าพลิกมือแล้วเดี๋ยวกูอยู่มือแม่กูอยู่นี่
อืม
ฮะไหนวะไหนวะไหนวะ กูไอ้ตาไปยืนตรงนู้นตาอีล่าปลัดแต่ได้ช่วยวัวตัน วัวไม่เจ๊แต่เดี๋ยวมาดูกับป้ากับร้านเดี๋ยวมาดูไก่ปัดก้อนแต่เดี๋ยวเอาตาเอาตาเอาตา
เอาแม่ช่วยแม่ช่วย
กลัวนั่นแหละกลัวตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
โอ้โอ้โอ้มาไม่ได้มาไม่ได้ ลงร้อยล่ะคะ
เราลองอย่างเดียวนี่หาได้กับลองนี่หากินกับลองแล้ว
ไม่ลงไปเล่นน้ำกับป้ามาละ เอาปลาเพ
เออ
โอ้วนด้วยดู
เดี๋ยวป่ากินตั้งแต่ในกระเจี๊ยบนี่มันออกมวนมันเนียบจ้ะ
อ๋อดีมัวนะนอนกินเลยนะวะ ช่วงนี้เลี้ยงนอนไม่ได้ยา
โอ้ ไม่ปักกินไรเลยนอนกินตะโกนเลียว
อันนี้
กินลอยนอนเนี่ย
ไม่เลือกอะไรถึงเลือดแล้วกินเปื่อนเปื่อนเอาเถอะแล้ว
ที่ตอนไหนกระเจี๊ยบอ่ะ